สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปาวานชาวนาพันล้านค่ะทุกคน มันมีคำถามมาไงหลังจากที่แม่ปาวานส่งบทเรียนบทที่1บทที่2ลงไปแล้วใช่ไหมใน YouTube ไปดูย้อนได้ค่ะใน Facebook ก็มีค่ะแล้วก็มีคำถามมาต่ออีกว่าแม่ปาวานมีเทคนิคการชวนคนให้ไหม วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่3นะคะ ขึ้นบทที่3กันแล้วนะเราจะมาเข้าสู่หัวข้อและบทเรียนเทคนิคการชวนคนแม่ปาวานมีเทคนิคการชวนคนยังไงให้เข้ามาโหลดแอปและศึกษาshopgenix ไปดูกันเลยนะคะทำได้ง่ายๆสบายๆเอาหลักการนี้ที่แม่ปาวานบอกนะไปใช้ได้เลยมันโคตรง่ายเลยทุกคนนะอย่าไปเมามัวแบบงมเข็มในทะเลอีกเทคนิคนี้แม่ปาวานเองก็ไปเรียนรู้มาจากคุณกุ๊กไก่นะคะซึ่งมีรายได้ทะลุหลักล้านไปแล้วเนาะแม่ปาวานก็มาสรุปแล้วก็ทำตามความเข้าใจของตัวเองเพิ่มไปด้วยค่ะพลิกแพลงนิดๆหน่อยๆค่ะให้เป็นแบบฉบับของเราเองเนาะอ่ะมาดูกันค่ะเทคนิคการชวนคนทุกคนจดได้จดนะจดได้จดค่ะเตรียมสมุดปากกาเอาไว้เลยจดได้จดจะเป็น mind map ก็ได้ค่ะจะจดแบบไหนก็ได้ให้เราเข้าใจง่ายๆกลับมาทบทวนได้เพื่อที่จะส่งต่อให้กับทีมงานโอเคไหม เพื่อที่จะส่งต่อให้กับทีมงานโอเคนะงานนี้เราไปคนเดียวเราไม่โตค่ะเราไม่โตเราไม่รวยเราไปไม่ได้ไกลค่ะแต่ถ้าเราไปเป็นทีมนะเราจะไปได้ไกลค่ะทุกคนโอเคนะคะไปกันเลยจ้ะเราจะชวนคนยังไงเริ่มจากคนที่เรารู้จักก่อนนะ เอาคนที่เรารู้จักก่อนนี่แหละ <laughs> ยังไม่ต้องไปหาที่ไหนค่ะเริ่มจากคนที่เรารู้จักก่อนคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะเริ่มก่อนเลยค่ะเริ่มก่อนเลย เริ่มก่อนเลยค่ะคนรู้จักนะ แล้วอาจจะชวนเขาตรงๆนะ ชวนเขาตรงๆเลยชวนยังไงล่ะแม่ แม่ประวานก็จะคุยกับเขาแบบนี้สมมุติว่าแม่ประวานมีเพื่อนนะคะสนิทกันมากๆเลยชื่อแม่นิชาเนี่ยเนาะอ่ะแม่ปานก็จะว่าแม่นิชาแม่นิชาตอนนี้แม่ประวานมาเจอแอปแอปหนึ่งนะแม่ มันดีอีหลีแม่มันดีอู้ดีดีแม่แม่ก็เว้าให้เขาฟังค่ะมันดีจริงๆเลยนะแม่ดีมากๆเลยแอปนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะแม่ ช้อปปิ้งใน Lazada ใน Shopee ก็ได้เงินคืนนะแม่ จ่ายค่าเน็ตจ่ายค่าโทรศัพท์ ก็ได้เงินคืนด้วย ลองจ่ายแล้วนะแม่แม่นิชาแม่ประวานเนี่ยลองจ่ายแล้ว ได้เงินคืนจริงนะแม่ว้าวมากเลยน่ะเฮ้ยแล้วก็จ่ายงวดรถด้วยนะจ่ายงวดรถก็ได้อีกนะแม่ จ่ายบัตรเครดิตไหมจ่ายพรบรถยนต์จ่ายประกันสังคมหรือช็อปในบิ๊กซีซื้อข้าวสารอาหารแห้งน่ะจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมจองที่พักมันก็ได้คะแนนแลกเป็นเงินนะแม่จ๋าแม่เนี่ยเราคุยกับเขาแบบนี้เลยทุกคนคุยกับเพื่อนเราไงคนที่เรารู้จักน่ะไม่ต้องไปเคอะไปเขินคุยจากความจริงใจของเรานะคะส่งทอดความจริงใจเนี่ยออกไปค่ะเขาสัมผัสได้เขาเอาไม่เอามาเรื่องของเขานะคะ แล้วงวดรถนะแม่ในอนาคตนะมันผ่อนได้ด้วยนะ ในอนาคตใครที่ผ่อนงวดรถอยู่อะ มาผ่อนกับshopgenix เนี่ย มันผ่อนได้ด้วยนะรอติดตามเพราะว่าแอปนี้เพิ่งเปิดมาได้แค่2 เดือนกว่าวันเองแม่เนาะ เอาดิแม่ชอบไหมแม่นิชาฟังมาแบบนี้แม่ชอบไหม แม่อยากได้เหมือนแม่ประวานไหมล่ะทุกค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ได้เงินคืน ถ้าแม่เขาบอกว่าก็อยากได้ละแม่จะไปโหลดที่ไหนล่ะก็นี่ไงเราก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อนไทยเขาโหลดไปเลยนี่ง่ายไหมสำหรับคนที่สนิทนะคนที่สนิทนะ แล้วเขาบอกว่า ไม่สนใจอ่ะแม่เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร จ่ายผ่านค่าจ่ายผ่านหักบัญชีธนาคารทุกเดือนอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งวุ่นวาย เขาจะล้วงข้อมูลเราหรือเปล่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมคือบางคนเราอาจจะเจอคำถามแบบนี้ใช่ไหมเขาจะมาเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า เขาจะหลอกเอาเงินในบัญชีของเราหรือเปล่า บางคนก็อาจจะไม่สนใจ และไม่เชื่อด้วยเพราะว่ามันง่ายเกินไป มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆไงอันนี้มันง่ายเกินไป จนไม่อยากจะโหลดแอปจนไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดนะคะ ถ้าเจอแบบนั้นไม่ต้องท้อนะคะทุกคนเจอแบบนั้นไม่ต้องท้อค่ะ เราจะต้องเจอคนที่ใช่นะ นะข้อที่สองค่ะ เพื่อนสนิทไปแล้วนะคนที่เรารู้จักไปแล้วเนาะ มาหัวข้อที่สองค่ะ ทีนี้เราจะชวนแบบว่าไม่ได้ชวนตรงๆ เพื่อนสนิทเรานั่นแหละแต่เราจะไม่ชวนตรงๆคนรู้จักมักคุ้นเราอย่างดีแหละ ไม่ชวนตรงๆชวนอ้อมๆนะ แบบสีข้างเนี่ยกระแซะกระแซะนิดๆหน่อยๆนะแบบไหนล่ะแม่แบบไหนแบบนี้ค่ะทุกคน อ่ะ กรณีสมมุตินะสมมุติแม่นิชาอีกละ ใครที่มีเพื่อนนะคะชื่อ A ชื่ออะไรก็ตามแต่เนาะอ่ะแม่ปานก็บอกว่าแม่ นิชา แม่นิชา สบายดีไหมแม่ แม่นิชาจ๋าสบายดีไหมอาจจะโทรหาเขาหรือไปหาเขาอย่างเงี้ย แม่สบายดีไหม สบายดี สบายดีคุยสัพเพเหระกันเสร็จนะแล้วก็ถามเราก็บอกเลยว่าพอดีแม่ประวานตอนนี้นะแม่ประวานมาเจอแอปหนึ่งนะแอปใหม่แม่เพิ่งเปิดใหม่เลยเป็นของคนไทยด้วยนะ ออกแบบโดยคนไทยนะแม่มันดีมากๆเลยเป็นแอปใหม่ และต้องการคนโปรโมทแอปตอนนี้นะแอปนี้ต้องการคนมาโปรโมทแอป ต้องการคนมาโปรโมทแอปมีใครอยากได้ งานอยากได้เงินไหมแม่มีใครที่ว่างงานตกงานแล้วเขาอยากได้งานอยากได้เงินไหม มีใครว่างๆ บ้างไหมที่เขาใช้มือถือเป็นใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเนี่ยใช้โทรศัพท์เป็นเนี่ยมีบ้างไหม มีไหมหาให้หน่อยสิ หาให้หน่อยสัก 2-3 คนนะ หาให้แม่ปลาหน่อยสัก 2-3 คนเนี่ย มีใครว่างๆหาให้หน่อย แต่แม่ปลาวาฬขอคนที่จริงจังนะแม่ เอาคนที่จริงจังนะไม่ใช่ละเลาะละแหละทำเล่นๆนะเพราะถ้ารับไปแล้ว เขาทำไม่จริงอ่ะแม่ปลาวาฬเสียชื่ออ่ะเนาะแม่ปลาวาฬจะเสียชื่อคัดสรรให้แม่ปลาวาฬหน่อยพอจะหาได้ไหมแม่ พอจะหาให้แม่ปลาวาฬได้ไหมขอคนที่จริงจังนะจริงจังเอาจริงนะ จะได้ไม่เสียชื่อนะมาโปรโมทแอปเนี่ย เอาคนที่อยากทำจริงๆเอาคนที่อยากได้งานแล้วเอาคนที่อยากได้เงินจริงๆเนี่ย แม่พอหาได้ไหม ทีนี้พอเขาตอบเรากลับมาว่า เขามี ก็มีนะมีน้องที่ว่างงานอยู่เนี่ย เราก็ต้องถามเขาว่าเอาจริงนะแม่เอาจริงนะแม่ เอาจริงๆนะแม่จ๋าเอาจริงๆนะแม่นิชาน้องเขาจะต้องมีเวลาเรียนรู้นะ น้องเขาจะต้องมีเวลาเรียนรู้นะคะเบื้องต้น 20-30 นาทีน่ะ คนนี้ต้องจริงจังนะแม่คนนี้จริงจังใช่ไหมไว้ใจได้ใช่ไหม คนนี้จริงจังใช่ไหมไว้ใจได้ใช่ไหม ขอโทรศัพท์ของเขาหน่อยขอไลน์ขอโทรศัพท์เขามาหน่อยเดี๋ยวแม่ประวานจะติดต่อเขาไปเอง เดี๋ยวแม่ประวานจะติดต่อเขาไปเองพอติดต่อแล้วนะคะเราส่งลิงก์ค่ะส่งลิงก์ให้เขาเข้าเรียนนะคะ ส่งลิงก์ให้เขาเข้าห้องเรียนค่ะทีนี้เขาทำได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่เขาแล้วค่ะ จบมะตรงเนี้ยจบหรือยังในข้อเนี้ย มาต่ออีก ถ้าเขาตอบว่า ไม่มีอ่ะไม่รู้จะหาใคร ไม่มี ไม่รู้จะหาใครน่ะแม่ประวานแม่เดชาบ่มีดอกจักสิไปหาผู้ใดเนาะ ถ้าเขาปฏิเสธแบบนั้นให้เราบอกว่า เอาถ้าจะสั้นก็บ่เป็นหยังถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันไม่มีหาใครไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรถ้าวันใดวันหน้านะแม่เจอแอปสีม่วงๆเนี่ยเจอแอปตัวเนี้ยนะคะ เนี่ยเอสเนี่ยshopgenix เนี่ยแม่อย่าเพิ่งไปโหลดนะแม่อย่าเพิ่งไปโหลดนะถ้าแม่อยากได้น่ะบอกแม่ประวานนะแม่นิชาถ้าแม่อยากได้บอกแม่ประวานก่อนนะเพราะว่าแม่ประวานรู้จักกับ CEO รู้จักกับเจ้าของแอปนี้ เดี๋ยวแม่ประวานจะบอกให้ โอเคนะเราล็อกเขาไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้เขาไปโหลดจากที่อื่นมาค่ะทุกคนบอกแบบนี้ก่อนนะ แม่อย่าเพิ่งไปโหลดแอปนี้จากที่ไหนนะถ้าวันใดวันหน้าแม่เจอน่ะแม่ทักหาแม่ประวานเดี๋ยวแม่ประวานจะบอก CEO ให้แม่ประวานจะส่งลิงก์ให้ค่ะแม่ประวานรู้จักเขาแม่ประวานรู้จัก CEO รู้จักอย่างดีด้วย ไม่รู้จักอย่างดีได้ไงก็ดู CEO พูดอยู่ทุกวัน <laughs> เราไม่ได้โกหกเรารู้จักค่ะนะทุกคนอันนี้ข้อที่2เลยนะถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะไม่รู้จักไม่รู้จะแนะนำใครก็ไม่เป็นไรค่ะ เราบอกอย่างนี้ step ต่อมา step ต่อมา ถ้าแนะนำน้องที่ว่างงานแล้วนะคะก็ไม่มีให้อันนั้นก็ไม่ให้นะคะอันนั้นก็ไม่ได้ สมมุติว่าเขาบอกว่า เฮ้ยแล้วถ้ามันดีแบบนี้น่ะฉันทำได้ไหมเธอ แม่ประบ้านแม่นิชาเฮ็ดได้บอแม่ประบ้านใส่โทรศัพท์เป็น แม่นิชาใส่โทรศัพท์เป็น แม่นิชาเนี่ยมีเวลามื้อละ1 ถึง 2 ชั่วโมงอยู่แล้ว แม่นิชาอยากมีรายได้พิเศษนะแม่นิชาทำได้ไหมถ้าเกิดเขาถามแบบเนี้ย ฉันทำได้ไหมเธออย่างเงี้ยนะ ทำแล้วได้เงินจริงหรือเปล่าโอเคเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งแสดงความลิงโลนหรือดีใจจนออกนอกหน้านะคะเก็บอาการไว้หน่อยเก็บอาการไว้หน่อยนะคะแล้วก็ถามเขากลับไปว่าเฮ้ยแม่ แม่แน่ใจเหรอแม่ แม่แน่ใจหรือเปล่า เอาดีๆนะแม่จะต้องมีเวลา 20-30 นาทีนะ ในการดูคลิปวิดีโอนะ แม่จะต้องมีเวลานะคะ 20-30 นาทีนะในการดูคลิปวิดีโอ เอาอย่างนั้น แม่โหลดแอปก่อน ให้แม่โหลดแอปมาไว้บนโทรศัพท์ก่อนแล้วเข้าไปศึกษาข้อมูลในแอปเบื้องต้นนะคะ ศึกษาข้อมูลในแอปเบื้องต้นก่อน แล้วแม่ประวานจะดึงเข้ากลุ่มเรียนรู้สอนงานคนใหม่ แม่ประวานจะดึงเข้ากลุ่มเรียนรู้สอนงานคนใหม่ นี่ยากมายากมะ เราจับเข้ากลุ่มเรียนรู้เลยค่ะมีคุณเดี่ยวมีคุณเตเต้มีคุณเนคุณกุ๊กไก่คุณเหมียวต่อไปก็จะมีครูป๊อกกี้ค่ะมาสอนงานแทนเราทุกคน ง่ายๆแค่นี้อย่าไปคุยเว่นเวอร์ค่ะโอ้ยออกท้องทะเลไปเนาะ คุยเองเป็น 2-3 ชั่วโมงก็ให้เขาโหลดแอปยังไม่ได้อยู่เรามันจะเสียกำลังใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิด step คำพูดอะไรมากมายเอาตามที่แม่ประวานบอกนะคะ เอาไปค่ะเอาไปใช้เอาไปประยุกต์ค่ะเนาะคลิปวิดีโอที่จะให้เขาดูเนี่ยเป็นคลิปแบบไหน ให้เขาดูตรงกับอาชีพของเขาด้วยถ้าเขาเป็นรปภ.เป็นแม่บ้านเอาคลิปเกี่ยวกับแม่บ้านให้เขาดูเขาเป็นสาวโรงงานเอาของน้องดาวให้ดูค่ะเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อนเอาของคุณเหมียวคุณกุ๊กไก่เขาดูก่อนเขาเป็นเจ้าของกิจการบริหารเงินหลักล้านมาแล้วเอาคุณเนเอาน้องเดียวค่ะให้เขาดู เพราะเวลาพวกนี้ดูนะคะมันเคมีมันตรงกันไง ต่อไปถ้าฉันเป็นชาวนานะคะก็จะต้องให้ดูคลิปแม่ประวานแล้วเพราะว่าแม่ประวานเป็นชาวนาเนี่ย ให้มันตรงกับสาขาอาชีพที่เขาเป็นอยู่มันจะได้ไม่ห่างไกลเขาเกินไปเนาะ ทำแบบนั้นค่ะเลือกง่ายๆโอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้เอาไปทำดูสำเร็จแน่นอนค่ะ สำเร็จแน่นอน เรียนรู้จากไลฟ์จดแล้วลงมือทำนะคะทำแบบเดิมกับคนใหม่ๆทำทุกวันทำซ้ำๆรายได้หลักแสนหลักล้านแน่นอนค่ะ love love